เจสมิน ทำไม ทำไมเป็นไรฮะทำไมร้องเสียงดังจังเลยฮะ ฮะ หนูเป็นยังไงลูกหนูไปหาหมอไหม ฮะ หนูเป็นอะไรลูกแจสมิน โอ้หนูเป็นอะไรหนูเป็นอะไร คุณผู้ชมฮอร์โมนเขาแบบ เหมือนเมนมาปวดท้องงั้นแหละหนูปวดปวดท้องเหรอลูกอยากออกไปข้างนอก โอ้ จ้า หนูออกไปแล้วหนูก็ร้องเหมือนเดิมดูสิ โอ้หนูเป็นยังไงลูกมาอันนี้สิมามามามีเร็ว แจสมิน โอ้ยมันคันไปทั้งตัวมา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 นี่มามามีลูกให้มา ไม่สบายใช่ไหมลูก ไม่สบายใช่ไหม โอ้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  พลอยมาเมืองนอกเนี่ยพลอยเนี่ย น้องก็เป็นตายูพลอยมาเมืองเร็วๆโอ้อีหลาเป็นยังไงลูกอ๋อมามีดูสิ โอ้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 ตายตายแล้ว หืมโอ้เป็นยังไงลูกโอ้ ไม่สบายใช่ไหมลูก น้องเป็นยังไงลูกอ๋อ เมนมาใช่ไหมลูก เมนมาใช่ไหม โอ้ร้องทั้งวันทั้งคืนเลยลูกสาวข่อย โอ้โอ้โอ้ตายตายตายเป็นยังไงหน้าดำหน้าแดงนั่นสิ เป็นยังไงลูกไม่เป็นตายูเตะ หืมไปหาหมอไหมไปหาหมอนะลูกนะ โอ้อีหลาว่าสบายแต่ลูกอืมสงสัยจะไม่สบาย นี่อาการแบบเนี้ยอาการฮอร์โมนแบบ อารมณ์เปลี่ยนแปลงนะใช่ไหมอ๋อคุณผู้ชม ข่อยก็บ่เคยเลี้ยงแมวข่อยบ่รู้ว่าแมวเป็นยังไงเป็นหยัง เป็นยังไงเขาฮ้องมาขึ้นมาวันแล้วก็อยากออกไปแต่ข้างนอกออกไปกับฮ้องคือเก่า เดี๋ยวมามีพาไปหาหมอนะลูกนะ โอเคนะอีหลานะ สงสัยอยากผสมพันธุ์แต่ลูกโอ้ยอีหลาอยากผสมพันธุ์ โอ้อยากผสมพันธุ์ เห็นเขาว่าเป็นจังซี่ติ ฮะลูกฮะ จัสมินเอ้ยเฮ็ดจังไดดีล่ะบัดนี้มันมีก็สิไปเฮ็ดงานหนูสิอยู่บ้านได้ติหน้าดำหน้าแดงมาแล้ว เฮ็ดจังไดล่ะคุณผู้ชมคะใครมีใครมีไอ้ความรู้นะคุณผู้ชมใครมีความรู้ก็บอกหน่อยทำไมจัสมินเป็นอย่างเงี้ยลูก หืมตายตายตาย หืม เป็นยังไงเนี่ย น้องบิวมาดูน้องสิ บิวเอ้ยน้องมาเป็นตายูแล้วลูกจังไดดูดิมันมาดูสิเขาเขาไม่เขาว่าเป็นตายูลูกแน่ เขาดิ้นไปดิ้นมาดิ้นแบบ ไม่รู้สิดูสิดูหน้าดำหน้าแดงหมดแล้วอ่ะ
เป็นหยังอ่ะ เออ
เออดูดิ
เป็นหยังอ่ะ
เออดูสิเป็นยังไงลูก ร้องทั้งวันทั้งคืนอ่ะ หืม
มันเป็นอะไรวะ
หืม
มันโมโหมันเมนมา
อืม ยี่หลาปวดท้องมันมาลูกโอ
เออกำลังจะปว้ดท้องเลย
ตายตายตาย ปวดตรงไหนลูกปวดตรงไหน ไปหาหมอไหมลูกโอ้ โอ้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 พูดละพูดละมันมาเป็นตะยูนมาลูก มันเป็นยังไงลูกล่ะ อ๋อยี่หล่าไหมอืม คนเก่งของมามี่ คนเก่งอืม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  คนเก่งของมามี่โอ้อดทนนะลูกนะอดทนเดี๋ยวมันก็ผ่านไป โอเค อดทนนะลูกนะโอ้เฮ็ดจังไดดีล่ะ หืม คุณผู้ชมใครมีความรู้ทำยังไงเนี่ย เม้นมาบอกหน่อยเพราะว่าทำยังไงดี เขาร้องเสียงดังมากร้องจนแบบสุดขีดเลยนะร้องแบบเสียงดังโอ้ดูดิดูดิเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเลยลูกโอ้ อยากเป็นสิแต่ลูก แจ๊สมินเอ้ยน่าสงสารมามีก็สงสารหนูหนูร้องเสียงดังมากว่าให้ออกอยากออกไปข้างนอกใช่ไหมก็เปิดประตูให้ไปแล้วไปไปร้องอยู่ข้างนอกอีก เข้ามาก็ร้องแบบโหโอ้จ้า แจ๊สมินโอ้โอเคโอเคโอเค จะทำยังไงดีมามีก็สงสารหนูนะมามีจะจะไปทำงานนะปล่อยหนูอยู่บ้านคนเดียวอ่ะหนูจะอยู่ได้ไหมเนี่ยหืม หืม อยู่ได้ไหม เป็นยังไงลูกอดทนเอานะลูกนะเกิดมีชีวิตมันก็ลำบากอย่างนี้แหละ ไม่เป็นอันนึงมันก็เป็นอันนึง แต่ละช่วงของชีวิตน่ะรู้เปล่า มนุษย์ก็เหมือนกัน โอ้ เออรู้อยู่โอ้อยากออกไปอยาก I understand but แจ๊สมินเอ้ย ออกไปแล้วไม่มีใครดูหนูทำไงอ่ะมันไม่ต้องไปทำงานนะลูกทุกคนต้องไปทำงานหมดแล้วไม่มีใครอยู่บ้าน อืม โอเคนะโอเคโอเคโอเค โอเค อืมมีรูปให้ก่อนนะเดี๋ยวมันดีขึ้นนะลูกนะ อืม เสียงรถมาเห็นป่ะน่ะ เสียงรถมา ไม่เอา ไม่เอาไม่ต้องเปิดนะไม่ต้องเปิด พอแล้วพอแล้วอุ้ยเสียงอะไรอ่ะเขามาเก็บขยะ รถขยะมาแล้ว รถขยะมา อ๋อ แมวแมวแมวอืมอืมอืม จ๋าจ๋าจ๋าไปไหนไปไหน อืมไปไหนไปไหน อืม นู่นอย่าออกไปข้างนอกเอาเปิดสิเปิดประตูเร็ว Open the door เร็ว Open the door ซะเร็ว Open หนึ่งเร็วเออ Open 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 โอ้โหลูกสาวล่า ลูกสาวล่าข่อยเดี๋ยวจะพาไปทำหมันยังไม่ได้ทำหมันเลย ไม่ได้ทำหมันเลยอ่ะถ้าออกไปเจอผู้บ่าวนี่ทำไงอืมอืมออกไปเจอผู้บ่าวนี่มีท้องแน่ๆ อืมถ้าเมนมาอย่างเงี้ย อืม พวกล่ะคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยตกนั่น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  ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ออกไป not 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 go not go not go แจ๊สมิน calm down ลูก calm down อดทนนะลูกอดทนแล้วไปบอกพี่พลอยพาไปหาหมอนะโอเค โอเค มานี่มามามานี่มาแล้ว โอ้ลูกสาวล่ะอืมไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่ไป not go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  พอแล้วอีน้อยอีนัท พูดอะไร อืมห้องเสียงดังโอเคโอเคแล้วลูกอืม อืมโอ้อีหล่า อีหล่าอยากผสมพันธุ์แต่ลูกหืมหืมหืม หืม หืม เมนมาใช่ไหม เมนมาปวดท้องใช่ไหมลูกหืมอยากผสมพันธุ์ใช่ไหมอยากออกไปหาผู้บ่าวไม่เห็นมีมีผู้บ่าวสักคนเลยแถวเนี้ย ไม่มีสักตัวเลย โอเคบ๊ายบายก่อนแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนแล้ว สิขึ้นอีกรีบหรอสิกัดคุณผู้ชมค่ะมัน ประตูข่อยพังพังหมด ไม่ไปไม่ไป หาพี่พลอยไปแล้วหาพี่พลอยหาพลอยแล้วหาพลอยนะ อืมหาพลอยอ๋อ หาพลอยนะลูก โอ้จะมันลำบากเนาะมีชีวิตเนี่ยเนาะ อืม ตั้งแต่เล็กเป็นจนโตเป็นสาว ดูพี่ม็อกสิพี่ม็อก ถามพี่ม็อกสิพี่พี่ม็อกโอเคไหมพี่ม็อกสบายดีไหม พี่ม็อกสบายดีไหมคะ อืมพี่ม็อกไม่เป็นไรหนูเกิดเป็นผู้หญิงก็ลำบากอย่างนี้แหละลูก หนูเกิดเป็นผู้หญิงจะลำบากกว่าผู้ชายรู้เปล่าอืม อืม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 มันไม่รู้อยู่อืมโอ้ อืมพี่พี่พลอยบอกว่าหนูอยากอยากมีแฟนใช่ไหมอยากมีแฟนใช่ไหมลูกโอ้หนูอยากมีแฟน พี่มอค่าเขาทำหมันแล้วเขา เขาเป็นแฟนหนูไม่ได้เป็นเป็นได้แต่แค่พี่ชาย รู้ไหมลูก รู้เปล่าหืม แจ๊สมิน ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูแลน้องก่อน